วันนี้มาติดตามการเก็บข้อมูลงานวิจัยทุเรียนที่สวนตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีการมาติดตั้งชุดเซ็นเซอร์ด้วย นี่ก็จะเป็นชุดเซ็นเซอร์ที่เราเอามาติดตั้ง ที่สวนนี้ ก็จะพลังงานโดยใช้โซลาร์เซลล์ ชุดเซ็นเซอร์ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแหล่งของเซ็นเซอร์นะคะ เป็นอุณหภูมิความชื้นในอากาศ อันนี้จะมีส่วนที่อยู่ ภายในทรงพุ่มด้วย ส่วนที่อยู่ภายในทรงพุ่มก็จะมีในส่วนของเรื่องแสงด้วย นะคะเราจะติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ที่มีความเข้มแสง ไอตัวปุ่มนี้ก็คือความเข้มแสง ส่วนอันข้างล่างนี่ก็คืออุณหภูมิความชื้นภายในทรงพุ่มเหมือนกัน นะคะก็คือตัวนี้อุณหภูมิความชื้นภายในทรงพุ่ม เปรียบเทียบกับข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็สายนี้เราต่อลงมา มันก็จะลงมาแล้วเราก็จะฝังไว้ที่ดิน นี่คือส่วนที่เราฝังไว้ที่ดิน อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราวัดความชื้นในดิน นะเป็น soil sensor แล้วก็ส่งข้อมูลไปยังตัวรับสัญญาณ แล้วเราก็จะมีตัวรับสัญญาณที่เป็นตัว gateway นั้นวันนี้ เราก็จะมีแต่ละ node อันนี้คือแต่ละ node ซึ่งแต่ละ node เนี่ยก็จะมี อุณหภูมิความชื้นอากาศ อุณหภูมิความชื้นในดิน แล้วก็ความเข้มแสง อันนี้ก็เป็น ชุดเซ็นเซอร์ที่เราเอามาติดตั้งที่สวนทุเรียนเพื่อที่จะดูเรื่องของการจัดการน้ำแล้วงานทดลองที่นี่ก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือเราทำในส่วนของเรื่องของการจัดการน้ำตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันนั้นเป็นวิธีการที่เราใช้ข้อมูลสภาพอากาศ โดยเราก็จะมีสถานีอากาศที่เป็นสถานีอ้างอิงนะเปรียบเทียบกับชุดสถานีย่อย ในแต่ละต้นในแต่ละชุดการทดลองของเราเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ ตอนนี้ เราจะเห็นว่าระยะพัฒนาของทุเรียนก็อยู่ในระยะประมาณเลยไข่ไก่มาหน่อยนึง เป็นระยะที่ค่อนข้างที่จะ โตแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการสร้างเนื้อนะคะ ยังสร้างเปลือกกับสร้างเมล็ดอยู่ ตัวนี้เองแล้วก็มีตัวเซนเซอร์ที่เป็น soil sensor อันนี้เรามีตัว Data Logger เก็บข้อมูล ซึ่งอาจจะไม่ได้ส่งข้อมูลแบบสถานการณ์ปัจจุบัน หรือแบบ Real Time อันนี้เป็นข้อมูลที่เราจะต้องมาโหลดลงตัวคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะดูความชื้นในดินอีกทีนึง แต่ว่าชุดเซ็นเซอร์ที่เรามาติดวันนี้ วิธีการก็คือส่งข้อมูลให้เราสามารถที่จะนั่งดูข้อมูลจากสถาบันแล้วก็ ดู สถานการณ์ของสภาพอากาศในแต่ละช่วงเวลาได้ อันนี้งานเราก็จะ มีการปรับสภาพภูมิอากาศ โดยเราจะใช้ตัว มินิสปริงเกอร์อันนี้เสร็จหมดแล้วก็ค่อยดูอีกทีนึงว่าเราจะลองเปิดระบบน้ำแล้วก็ดูซิว่าการปรับมินิสปริงเกอร์เนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิแล้วก็เพิ่มความชื้นในบรรยากาศให้กับต้นทุเรียนเราได้หรือเปล่า เห็นไหมคะก็จะ อยู่ข้างบนเนาะเราก็จะติดตั้งอยู่ระหว่างกลาง ระหว่าง ทุเรียนทั้งสองต้นแล้วก็จะทำทั้งหมด 3 แถวด้วยกันนะคะก็จะดูซิว่าจะสามารถช่วยปรับสภาพอากาศให้กับ ต้นทุเรียนเราได้ไหม สภาพต้นทุเรียนนะวันนี้ ก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาระยะ ไข่ไก่นะมีบางต้นที่เลยระยะไข่ไก่ไปแล้วอันนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเราติดตั้งตัว ท่อเพื่อที่จะนำสาย PE ข้างบนที่เป็นสายดำๆที่เราเห็นเนี่ยวางสายตามระหว่างแถวของต้นทุเรียนแล้วก็เปิดระบบน้ำในรูปแบบของมินิสปริงเกอร์เพื่อที่จะปรับสภาพบรรยากาศให้กับต้นทุเรียนเรา นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งสองต้นในช่วงนี้ที่เรามาติดสถานีอากาศไว้ นี่เราก็จะเห็นชัดเจน นะคะว่าสถานีอากาศเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เหมือนกันค่ะเป็นชุดอีกชุดหนึ่งที่เราติดไว้เพื่อที่จะดูการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอันนี้เราก็ทำเป็นรายต้นไม่ได้ใช้ทุกต้นหรอกค่ะแต่ว่าพยายามจะให้มันมี จำนวนต้นที่เราจะเปรียบเทียบข้อมูลให้มันเยอะนิดนึงเพื่อที่จะเอามาอธิบายอะไรได้เยอะหน่อยตอนนี้ก็ต้นทุเรียนก็กำลังให้ผลผลิต อันนี้เป็นตัวชุดเซ็นเซอร์เราอีกตัวหนึ่ง ก็แต่ละ node ก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด7เซ็นเซอร์ด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูตัว สถานี reference สถานีอ้างอิงซึ่ง อันนี้เราก็จะเก็บข้อมูลสภาพอากาศทุกอันเลยก็จะมี1ความเร็วลมใช่ไหมคะ เราจะมีในส่วนของความเร็วลมทิศทางลม direction ก็คือทิศทางลมว่ามันมาทางทิศไหนแล้วก็มีความเร็วลมอุณหภูมิอันนี้จะเป็นอุณหภูมิกับความชื้นในอากาศแล้วก็อันนี้ก็คือความเข้มแสงของตัวชุดเซ็นเซอร์ส่วนตัวนี้ตัวเก็บปริมาณน้ำฝนเพราะฉะนั้นในตัวสถานีอากาศอ้างอิงเนี่ยที่จะได้ข้อมูลจากตรงนี้ก็คือในเรื่องของทิศทางลมความเร็วลมของความเข้มแสงอุณหภูมิความชื้นในอากาศแล้วก็ปริมาณน้ำฝนอันนี้ เราก็ใช้เป็นตัวประเมินสภาพอากาศภายในสวนแล้วก็จะเอามาเป็นตัวเปรียบเทียบระหว่างตัวสถานีย่อยที่เราติดไว้เป็นรายต้นในแต่ละชุดการทดลองของเราอีกทีหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสถานีอากาศย่อยที่พัฒนาขึ้นโดยโครงการวิจัยของเรานะคะ
คราวนี้จากที่เพื่อนๆได้ฟังไปเนี่ยอาจารย์ลำแพนก็เล่าว่าเขาติดเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆมากถึง7ค่าเลยอุณหภูมิความชื้นสัมผัสความเข้มแสง ความชื้นในดินปริมาณน้ำฝนทิศทางลมความเร็วลมถ้าเรารู้ข้อมูลเหล่านี้แล้วเราไปบริหารจัดการยังไงได้บ้าง เดี๋ยวพี่ยามก็จะเอาค่าบางอย่างที่เราได้จากเซ็นเซอร์เนี่ยมาคุยให้ฟังพอคร่าวๆนะครับส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เราค่อยศึกษากันอีกทีนึงวันนี้เอาคร่าวๆก่อน อย่างค่าแรกค่าของความชื้นสัมผัสในอากาศ ภาพที่พี่ยามให้ดูเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เราเห็นอะไรบ้างครับ ที่ 9 นาฬิกาเนี่ยความชื้นสัมผัส เริ่มดิ่งลงมาอย่างตอนตี 5บางทีจะอยู่ที่ประมาณ 90% ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเนี่ยต้นไม้มีเวลาสังเคราะห์แสงพอถึง 9 โมงเช้าเนี่ยเราจะเห็นว่าความชื้นสัมผัสเริ่มลดลงลดลงจาก 60 ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 50 ความชื้นสัมผัสลดลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปากใบของ ต้นไม้เนี่ยมันเริ่มปิดแล้ว จะเห็นว่าช่วงระหว่าง 9 ถึง 16 นาฬิกาบางวันเนี่ยความชื้นสัมผัสนี่ต่ำกว่า 60 อันนี้มีผลต่อการสังเคราะห์แสงของพืชเลย เรามาดูค่าถัดไปคือค่าของอุณหภูมิพอดูที่อุณหภูมิเนี่ยจะเห็นว่า 9 โมงเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 35 องศาแล้วในกราฟเนี่ยพอเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งอุณหภูมิอยู่ที่ 39 องศาปกติต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงขนาดนี้นะเอนไซม์ในต้นนะครับมันจะทำงานได้ไม่ดีเพราะนั้นกระบวนการสังเคราะห์แสงกระบวนการหายใจกระบวนการต้นไม้เนี่ยเกิดขึ้นไม่ดีและที่อุณหภูมิสูงๆเนี่ยต้นไม้ปากใบเริ่มปิดและต้นไม้นะจะต้องมีการใช้พลังงานก็นึกดูแล้วกันครับใช้พลังงานเพื่อการหายใจ แล้วก็จะต้องเลี้ยงลูกอีกกรณีที่อยู่ในช่วงที่ระหว่างติดลูกอย่างช่วงนี้ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย หลายๆสวนลูกขนาดเท่ากำปั้นเท่ากระป๋องนมกำลังเบ่งลูกเลย อุณหภูมิขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับ ทุเรียนของเรา และถ้าเรามาดูที่ กราฟโดยรวมของวันเนี่ย จะเห็นว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับ ตอนใกล้สว่างตี 4ถึง 6 โมงเช้าเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ 23 24 นะ แล้วบ้านเราเนี่ยพอร้อนก็ร้อนจริงๆนะ6 โมงปุ๊บอุณหภูมิเริ่มชันขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะอุณหภูมิสูงขึ้นจาก 24 ขึ้นไป 36 ขึ้นไป 40 ก็มีสวนทางกับอีกกราฟหนึ่งก็คือส่วนของความชื้นสัมผัสกราฟที่2เนี่ยจะเห็นว่าความชื้นสัมผัสเนี่ยลดลงมาพออุณหภูมิสูงขึ้นปุ๊บความชื้นสัมผัสลดลงมาอย่างตอนช่วง 9 นาฬิกาเนี่ยสังเกตได้เลยว่าความชื้นสัมผัสลงมาอยู่ที่ประมาณจะ 60 ซะแล้ว ทำให้พืชเนี่ยมีโอกาสปิดปากใบ เมื่อพืชปิดเปลือกใบก็ไปกระทบกับกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้การสังเคราะห์แสงของต้นไม้ไม่ดี ดังนั้นนะครับอย่างที่อาจารย์ลำแพนก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้สิ่งที่ทางทีมงานของอาจารย์ทำก็คือว่าสมมุติเรารู้แล้วว่าอุณหภูมิกับความชื้นสัมผัสเนี่ย ช่วงเวลาตั้งแต่ 9:30 ถึง 10:30 เนี่ยเริ่มวิกฤตแล้วเนี่ยเริ่มจะไปจุดที่ต้นไม้ไม่ชอบแล้วเราจะทำให้ต้นไม้เขามีโอกาสสังเคราะห์แสงมากขึ้นโดยการใช้หัวมินิสปริงเกอร์ ลดเพื่อเพิ่มความชื้นในอากาศลดอุณหภูมิแล้วก็เพิ่มความชื้นสัมผัสเนี่ยมันจะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยสามารถจะสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้มากขึ้นตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง เฝ้าติดตามกัน ประเด็นที่เราจะต้องให้ความสนใจคือว่า หลังจาก 10 โมงไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิด ความชื้นสัมผัสต่ำอุณหภูมิสูงสิ่งที่เกิดขึ้นคือปากใบ หรี่ลงการคายน้ำการดูดน้ำขึ้นไปน้อย เพราะนั้นมันก็เป็นตัว ควบคุมไม่ให้การสังเคราะห์แสง เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจากต้นไม้เองเนี่ยเขามีกระบวนการ ในการ balance ไม่ให้ปากใบเปิดมากเกินไป ก็คือมันต้องมีจุดสมดุลระหว่างการหายใจ การคายน้ำต้นไม้นะครับก็จะพยายามรักษาสภาพสมดุล ระหว่างการคายน้ำกับการสังเคราะห์แสงคือถ้าเกิดปล่อยให้คายน้ำมากเกินไปต้นก็เครียดจากการขาดน้ำมันก็ต้องลดในเรื่องการคายน้ำลงไปมันก็ทำให้ ปริมาณการสังเคราะห์แสงน้อยลงในขณะที่การหายใจยังเกิดขึ้นปกติยิ่งอุณหภูมิสูงเนี่ยการหายใจยิ่งสูงเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ต้นไม้เราใช้อาหารภายในต้นเยอะมาก นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เอามาแปล ตัวเลขมานั่งเล่าให้สู่กันฟังอย่างทุกวันนี้นะครับพี่ยามก็นั่งดูข้อมูลอย่างเช้ามาก็นั่งดูแล้วสวนที่เราทดลองเนี่ย4สวนเนี่ย แต่ละสวนอุณหภูมิเป็นยังไงความชื้นสัมผัสเป็นยังไงบ้างความเข้มแสงเป็นยังไงปริมาณน้ำฝนเป็นยังไงหรือว่าเวลาเขาลดน้ำแล้วเนี่ย ความชื้นในทรงพุ่มความชื้นสัมผัสในอากาศมันเพิ่มขึ้นไหมนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะในช่วงที่ อากาศร้อนมากๆเนี่ย เชื่อว่าชาวสวนหลายๆคน เจอปัญหาครับ ทำไมที่สวน ลูกแดงง่ายทำไมลูกทุเรียนใส่ปุ๋ยเต็มที่และน้ำก็ลดและทำไมทรงยังไม่สวย ทำไมปีนี้ทรงสวยสู้ปีที่แล้วไม่ได้ เอ๊ะทำไมเพื่อนทางภาคใต้ถ่ายรูปสวนเขาไม่ดูลูกมันสวยเหลือเกิน สวนเราทำไมไม่สวยเรื่องปุ๋ยเรื่องยาไม่ต้องพูดถึงราคาทุเรียนขนาดเนี้ยทุ่มกันเต็มที่อยู่แล้ว แต่ทำไมมันไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมีข้อมูลพิสูจน์ชัดเจนอยู่แล้วว่าสภาพอากาศ มีผลต่อกระบวนการของต้นไม้ อุณหภูมิสูงความชื้นสัมผัส ต่ำมีผลต่อการสังเคราะห์แสง การที่พืชสร้างอาหารไม่ได้ มีผลกระทบต่อการใช้อาหาร มีผลกระทบต่อการเติบโตของกิ่งก้านใบ การเติบโตของผลผลิต เรื่องนี้มีความท้าทายมากๆ ที่ชาวสวนเราจะต้องเร่งทำความเข้าใจ และถ้าเกิดเป็นไปได้ ต้องนำไปปรับใช้ หรือ หาวิธีการที่จะ แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ คอยติดตามงานของอาจารย์ลำแพนและเรื่องที่เราจะ นำมาเล่าเสนอกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ